นี่มันตี 5 ลูกค้ามายืนรอเพื่อจะซื้อกระติกน้ำร้อนสำหรับพ่อค้าแม่ขายพวกเรา
45 ซับ อย่าง
นี่มันไม่ใช่แค่การซื้อไม่ใช่เรื่องธุรกิจเป็นเรื่องราวที่มีคุณค่ามากลูกค้ามารอค้าก็ตอบแทนด้วยการเปิดก่อนและของแถมฟรีก็คือรอยยิ้มอ่อนๆจัดไปให้กระติกน้ำร้อนขนาด
ซื้อขาย แต่มัน กว่านั้น พอ เวลา กับ
2.5 ลิตร MISUSHITA KT25 กำลังไฟ 650 วัตต์ไฟเบาๆ
กิน
กระติกภายในด้วยสแตนเลสไม่เป็นก็จะทำความสะอาดได้ง่ายสำคัญมีสเกลบอกระดับน้ำเห็นได้ไกลจากภายนอกพร้อมกับปลั๊กแม่เหล็กป้องกันอุบัติเหตุจากคนซุ่มซ่ามนั่งเดินสะดุดนู่นเตะนี่เป็นประจำก็จะได้ปลอดสนใจกระติกน้ำร้อนดีๆแบบนี้คุณภาพยอดเยี่ยมมีมอก
ทำ ที่ มอง มา หลาย กัน ก็ ใจ ปลอดภัย
ก็กดสั่งซื้อได้เลยท้ายด้วยคำคมเบาๆโลกการตลาดกันลดราคาทุนใหญ่ก็ได้เปรียบจะดีกว่าไหมมาแข่งกันมอบคุณค่าและความให้กับลูกค้าเพื่อเป็นกำไรที่ยิ่งใหญ่ลดราคาจนขาดทุนไป
เป็น โลกแข่ง จัง เสมอ ดีๆ ลดกว่า ว้าว